ฝันฝันของฝันปะ
เฮ้ยยิ้มหน่อยยังถ่ายแล้วเนี่ย นี่ไงถ่ายหมดแล้ว
จ้า ทีมงานมาแล้ว พี่เหมียวรอยยิ้มหน่อย เออ น้ำผึ้งมะนาวจ้ะ สีแดงเลยค่ะ แม่มัน
กันไปจน
เดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวพี่
ทำไมเหรอคะ
โอ้ยกิจกรรมปีนี้เรามี รูปแบบงานนะในลักษณะของกิจกรรมงานล้านนาครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ทุกท่านเข้ามาในงานพื้นที่งานของวันนี้ครับเรามี เรียนเชิญแพทย์หญิงกอบเกื้อเลาหะพจนาถรองผู้อำนวยการศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกฝ่ายกิจการนักศึกษากล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในค่ำคืนนี้ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านครับ
การโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านายแพทย์การลิน คณะผู้บริหารโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า สืบทอดปฏิบัติกันมาเป็นเวลาอันยาวนาน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาแพทย์ได้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์วัฒนธรรม เป็นการส่งเสริมการแสดงออกความสามารถในด้านต่างๆของนักศึกษาแพทย์อย่างถูกต้อง สืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญนายแพทย์กันลินกุล รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ให้เกียรติกล่าวเปิดโครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเรียนเชิญค่ะ
ผมก็รู้สึกมีความยินดี แล้วก็ เป็นเกียรติมากเลยครับ ที่ได้มาเปิด งานในวันนี้นะครับ ก็ งานที่จัดในวันนี้เนี่ย ก็เห็นว่า จะมีการแสดงใช่ไหมครับ ของ นักศึกษาแพทย์นะฮะแล้วก็ให้พวกเราได้ดูกันนะแล้วก็ยังมี แล้วก็วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมก็ขอเปิด โครงการเอ่อ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ธีมมานะคะว่าเป็นธีมล้านนาแล้วก็คือตัวเองก็จะชอบแต่งชุดที่เป็นแนวไทยๆอยู่แล้วนะคะ
บอกว่าให้มาขึ้น วันนี้หล่อมากเพื่อนพี่พี่เขาบอกเพื่อนผมบอกกัปตัน
กระจิ
ส่วนร่วมของโรงพยาบาลทุกที่มีชุดเยอะ ออกมาโชว์ไว้นิดหน่อยค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
คือมาขายกระทงค่ะก็เลยใส่มาค่ะ
พอดีทางโรงพยาบาลจัดกิจกรรมนะคะให้แต่งกายสไตล์ล้านนา
หนึ่งคนค่ะ
ขอเสียงกองเชียร์หน่อย
แล้วก็
ไม่ให้แต่ใจรักนะคะชอบอาหารเหนือค่ะเขา
เป็น เอ่ออะไรที่ดูเรียบร้อยดีเราดู
อาจจะตรงธีมไม่มากแต่มั่นใจว่าสวยมากค่ะขอบคุณ
จุดกำเนิดของวันลอยกระทงค่ะ
ท่านไหนชอบถูกใจหมายเลขไหนเลือกไว้ในใจแล้วอย่าลืมโหวตให้กับหมายเลขนั้นหนึ่งในนั้นจะมีรางวัล Popular Vote อยู่นะครับแล้วก็
แสงเรืองอร่ามช่างงามตา ในนภาสว่างจับอัมพร
แต่พอ ห่างหายไปคิดจะลืม ยังไม่ได้เลย
ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจเธอ
ได้สืบต่อกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงเรียกประเพณีลอยกระทงนี้ว่าพิธีจองประเรียนหรือการลอยพระประทีป และ
เชิญนายแพทย์สกลสุขพรหมนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางพลีมอบรางวัลให้กับ รางวัล Popular Vote ด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศ
อันดับที่สองได้แก่ หมายเลขสิบค่ะ ขอเชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ
ได้แก่ หมายเลข หกค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ชนะเลิศการประกวดการแต่งกายสวยสดใสสไตล์ล้านนา ในโครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่หมายเลข ห้า ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เชิญหมายเลขห้าตรงกลางเวทีเลยคร
ขัอเชิญคณบดีคณะแพทยศาสตร์นายแพทย์สุวัฒน์เบญจพลพิทักษ์มอบรางวัลค่ะ
บ
เรียนเชิญค่ะ ไปนะคะก็ขอเรียนเชิญ คณะกรรมการทุกคนนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเชิญร่วมกันรำวงได้ที่บนเวทีแล้วก็ด้านล่างเวทีร่วมกันได้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
วันนี้วันลอยกระทง
อธิษฐานตั้งแต่วันนี้ไปจะคิดสิ่งใดก็ให้สมประสงค์คนรักกันขอให้มั่นยืนยงแล้วปล่อยกระทงให้ลอยลงวารี